สวัสดีครับ โอ้โห กว่าจะได้เล่นอีกรอบนะครับ บอกเลย ยาวนานมาก ในเรื่องเก่าเนี่ย มันอัปเดตเยอะนะครับ มีแต่อันใหม่ๆนั่นเลย อันเก่าเลยไม่ค่อยได้เล่น รู้สึกว่าเยอะเหลือเกิน ต้องเอาตัวเสริมเข้ามาช่วยหน่อย ผมเข้า ไอ ดี เนี่ย ทุกทีแม่งมันต้องยินดีต้อนรับกลับตลอดเลย <laughs> หายไปนาน แค่หายไปสองเดือนมันก็ท้วงแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ สองสามเดือนนี่มันท้วงเลย นี่มัน เออ พลัง ใส่กันไปแล้ว ใส่กันไปแน่นอนแล้วเหรอ <laughs> เหี้ย กูก็เนาะ
情熱的なの。
<coughs> เป็นไง เจอของจริงเพื่อน เจอของจริง นี่มันก็อึดอยู่นะ แต่ไม่เล่นไปมันเก่งกว่าแล้วเนี่ย ใส่เอเชียว่ะ
こっちよ。
เล็งสวยเนาะ
焦らないで。
ไป ไป ไป
ありがとう。
เอเอเชียยิงก็แรงอยู่นะ แต่ว่าไอ้นี่มันตายยากเกิน ไอ้เหี้ยนี่อึดมากกูบอกเลย
捕まえた。
ฟุปเปอร์เอเชีย
焦らないで。情熱的なのね。
ใส่ เอ พี เยอะจัง ใช้ได้ตัดจากเลย
きらめきよ、大地を照らして。
เรียบร้อย ไอ้นี่อึดมากเลย
大司教様。
เอาอะไร
深さんが目標を捉えました。テレサさんも制圧しました。ご指示を。
テレサは僕の可愛い孫娘だ。見逃してあげよう。僕はその子に興味がある。早く本部に連れてきてくれ、デュランダル。
了解。愛ちゃん、少佐に直ちに出撃の準備をするように伝えて。目的地は天命本部よ。それとブローニャをハイペリオンに移して、すぐに手術の準備を始めてちょうだい。もう時間がないわ。キアナ、必ず助けに行くわ。
ไอผมไม่ยังไม่หายเลย โอ้ยต้องใช้แชมพูกระจัดรังแคมาใช้ดูนะครับ บอกว่ารังแคผมเยอะนะ รังแคเยอะมากใช้ทีคันอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคันรังเพราะรังแค หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะ <laughs> อันนี้ เหี้ย มาต่อไปใช่ไหม อ๋อให้กูดูน้อยรอกันดิ ยกดาบแห่ง การปฏิบัติไอ้ปฏิวัติหรือเปล่าวะ ผมไม่สนใจไอ้ตรงเพชรแล้วกันนะผมจะเล่นให้มันผ่านนะครับประมาณนั้น เพราะว่า มันจะยุ่งยากไปเหลือเกิน พี่แม่โกโอ้โหไม่ได้เจอตั้งนาน อันจริงก็เจอตลอดแหละ <laughs> มอนเตอร์ ควอนตัม
崩壊エネルギーの注入を続けろ。俺っぽっちの量じゃ彼女を呼び覚ますことはできないよ。久しぶりだね。おかえり、ケーよんにさん。
我が元に戻れ、我が眷属たちよ。
おや、女王様を守りに来たのかい。全領域防衛衛星起動。全バルキリー部隊一級作戦準備。さあ、世界の変革を迎える準備を整えろ。
もうすぐ本部の領空に入ります。
เรากำลังเข้าสู่
ハイペリオンがあればこんなできるわけないのに。
愚痴らないでよ少佐。あれの改造が終わるまでハイペリオンを出すわけ。
อันนี้สีดำต้องใช้สีขาวเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อโอเค อันนี้สีขาวใช้สีดำ โอเค เปลี่ยนสี อืม โอ้ยเหี้ยมันยากกว่าเดิมไหมเนี่ย นี่เล่นท่าเยอะ วีน ตายสิวะ บางทีก็เกินไปเนาะ แล้วใช้สีอะไรยิงมันเนี่ย เออ <coughs>
そのおもちゃで何をする気だいテレサ。もう帰りなさい。君の子供じみた行動を怒る気はないよ。反抗期は誰にもあるからね。
<laughs> 相変わらず優しいですわね、おじい様。でも。私はもう決めたの。もう、あなたには屈しないわ。
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปด่านต่อไป ด่านนี้ ซี จี ยาวๆเลย คัดซีนนี่ รีวิวอัพ โอเค ด่านต่อไป <coughs> นี่ไม่โกงเหมือนเดิม แต่จะได้เล่นหรือเปล่า จะได้เล่นนายกอีกอีกแล้วไหม สัตว์ทำไมชอบไปแล้ว เฮ้ย ยังไงอ่ะ อันนี้ เอา อ๋อ โอ้ยเหี้ย อันนี้ขึ้นบนเลย เอาชิบหาย อ๋อ โอ้ เอาชิบหายแล้ว ดำ เปลี่ยนเป็นขาว โอเค อันนี้ขาว เอ้ย โอ้ยเฮ้ย ตาย มึงเล่นเหี้ยอะไรกูเนี่ย ควาย เออ อันนี้ต้อง โอเค โอเค เหี้ยแล้ว <coughs> นี่มันทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้พวกเวน ทำไงอ่ะ เอ้ย จะบ้าเหรอ <coughs> โอ้ต้องหลบแม่งเอ้ย ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้วินด่านนี้อันเหี้ยมากเลย <laughs> ตึงเป็นด่านที่ตึงครับใช้คำว่าเหี้ยไม่ดี อันนี้บอกตัวเองเหรอ
しまった。ヘリオスのエネルギーではこれ以上防げないわ。
安心してください。極東支部のエースの出番。
มาสักทีครับ หลังจากที่เล่นยานบินหามะเขือนาวมหานุษย์อะไรไม่รู้ ตายใส่พวกเวน อย่า อย่าให้ไปโกปกป้องฐานเอง ว่าแต่เราปกเราปกป้องอะไรอ่ะ ดูดิ อ๋อ อ๋อ อย่ามันเข้าวงเลยเจ๊ ย่า ซุปเปอร์สายฟ้า เอ้ยอ่ะ มาเลยพวกเวน อย่า เออ ไอพวกเวนเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ เอ้ย เอ้ยอ่ะ มาเลย มาเลย เอ้ยอ่ะ ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ซุปเปอร์ ไม่ตาย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเยอะนะเนี่ยเพื่อน เยอะนะ เยอะนะมึง เยอะไปนะพวกมึง คลื่นดาบอสรพิษเยี่ยว เอ้ย ยิงยิงยิง เยอะไปนะพวกเวน เวนอะไรควาย เอ้ยเออ อย่า ตายหาไว้ รับทราบกำลังไป เอ้ยอะไรวะ เอ้ย เอ้า มันไม่มีฟ้า มีแต่เงา
期待しているわよ。
เฮ้ย สายฟ้าโดนกูอีก เอ้ย เหี้ย ไอ้มาแล้ว เอ้ย กูตายเนี่ย
どこに隠れ
เฮ้ย
艦長、
เออ
期待しているわよ。
โอ้ย ควาย เกือบตาย
私は一度やると決めたら最後までやり抜く。
อืม เกือบตายจริงนะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้ part หน้ากันเนาะ พอละ แล้วอีกประมาณสี่ด่าน โอเค ไป ได้อะไร อ๋อ มีอะไร เล่มด่านเลย อืม ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ